มิยาบิทีมฟรีทีมนี้ได้ปล่อยชิโมสึกิบอยยู mindset ทีมนี้ง่ายๆเลยคือให้มิยาบิเนี่ยแปะ Frostburn ให้ได้ แล้วทั้งทีมจะสามารถแปะสถานะใส่มอนตัวนั้นน่ะได้ง่ายขึ้น เราก็เอาไปเปอร์ออกมาแปะสถานะเพื่อล้าง Frostburn ทิ้ง แถมได้ Disorder เติมวิญญาณให้มิยาบิด้วย ถ้าชาร์จวิญญาณของมิยาบิครบก็เปลี่ยนลูซี่ออกมาแจก ATK แล้วก็ให้มิยาบิไปใช้ชิโมสึกิ damage โดยรวมทีมนี้ก็ถือว่ากำลังดีเลย จบที่อยู่ห้อง 7 ด้วยเวลาประมาณ 2 นาที โดยที่มอนมีต้านทานน้ำแข็ง อันนี้ไปเปอร์ยังปั้นไม่เสร็จด้วย มิยาบิควรทำ crit rate สักประมาณ 70-75 นะ อันนี้กะใส่เบอร์ 4 เป็น crit damage และออฟลองเป็น crit rate บวก2 crit damage บวก1นะกำลังหาเปลี่ยนอยู่ ส่วนไปเปอร์ที่ใช้จะเป็น4 Freedom แล้วก็ถือควบคุม Anomaly เน้นแปะสถานะไวเพื่อใช้เวลายืนสนามสั้นๆ เนี่ยดิสยังไม่อัพเลย ของหมด แล้วก็ลูซี่ที่ปั้นไว้ อันนี้เป็นลูซี่ที่มี damage จริงๆ ไปใส่เซตแอสตาอันใหม่ หรือใส่เซต4พลังงานจะช่วยซับได้ดีกว่า